ห้าสิบบาทไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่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 ยายไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอตัวเล็กเองก็หา
ไม่เป็นไร โอ้โหไม่ หมายข้างทางครับ ที่ตีลองลงมาครับ โอ้ครับผม โดนครับโดนครับอุ้ยหลุด โอ้โห หลุดครับ สภาพเหยื่อ เดี๋ยวลองใหม่ฮะ โดนเลยครับ เปลี่ยนเป็นสีเขียว ลายคอคออยู่ในไหนอะ ผ้าหมายเป็นไหนข้างทางครับ ผมเข้าไปมิดเลยฮะ ไซส์สวยครับตัวนี้ปลาช่อน โอเคครับ ฝากติดตามผลงานไว้ด้วยนะครับ กับเหยื่อฟอกจากฟอกคัมแบ็กครับโจโจ้ โอ้ โหจะเอาไม่ได้ซะแล้วครับ ตัวนี้ใหญ่มากครับ ไซส์ดีเลยฮะ กัดโจโจ้สีเขียวเหมือนเดิมฮะ กัดโหดเหมือนเดิม นี่ ไซส์น่าจะ เจ็ดแปดขีดได้อยู่ฮะ โจโจ้อมเข้าไปมิดเลยฮะ มิดปากเลยนี่ สีเขียวครับตัวนี้ตอนแรกกัดไปทีนึงฮะแล้วลดมา ผมเลย วิทได้ ผมเลยวิทช้า พอมาทางนี้ผมก็ตี ซ้ำไปสามไม้ครับ สามไม้ย้ำไปที่เดิมฮะไล่ตามมากัดอีกทีฮะตอนนี้ไม่เหลือครับ นี่ ไซส์สวยครับ โอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ครับตามตัวกันต่อครับสองแต้มแล้ว
จะให้ฟรีของฟรีที่ที่ไหนในโลกไม่มีหรอก
ไม่เป็นไรครับ
อืมอืม
เดี๋ยวแบ่งให้ไปเลย
อ่ะ ป่าละกูจะให้บ่มีเงินแบ่งให้เขาเออ บ่มีแบ่ง บ่บ่มีแบ่งไง
มีกระสอบไหม
อ่ะให้ห้าสิบบาทไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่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 ยายไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอ้ตัวเล็กเองก็หา
ไม่เป็นไร โอ้ผมไม่มีตังค์ทอน
เดี๋ยวเดี๋ยวยายไปแลกให้ตรงนี้
ไม่เป็นไรครับเอาไปเลย
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไรไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไปเอาตังค์
ใส่หน้ารถไปละ
ได้ได้เลย
ไม่เป็นไรก็ได้นะยาย
ไอ้ตัวนี้ก็ได้ไม่ต้องยากเองไง
อ๋อได้ได้ได้
อ่ะอ่ะตัวไหนก็ได้ ของฝาก
ไปนี่แหละ
จ้า
โอเคครับ
ขอบใจมากนะอด
ไม่เป็นไรครับยายเอาไปเลยเอาไปเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่ได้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 ไม่ถูกไม่ถูกไม่ไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก
เอาไปเลยยาย ขอบคุณมากครับยาย
ไม่ไม่ไม่ จ้ะไม่ถูกไม่ถูกเลย
ครับขอบคุณครับ
เองหาจ้ะจ้ะไม่เป็นไรแบ่งกัน
ครับครับ
วันหลังจะได้เจอจะได้ขอมั่ง
ครับครับ
จ้ะ
เมื่อกี้ เจอยายแกก็ขี่มาฮะ เห็นผมตกปลาได้สองตัว แกมาขอซื้อไปตัวนึงฮะ ผมก็ ตอนแรกจะให้ครับไม่ได้กล่าวตังอะไรเลย คือจะให้ไปตัวนึงครับแกจะเอาไปทำกับข้าว แต่แกไม่ยอมครับขับรถกลับไปแลกตังมา ผมว่าให้แบงค์ร้อยมาแกผมแกล้งผมไม่มีตังค์ทอนครับเขาไม่ยอมขี่รถไปแลก เอาแบงค์ย่อยมาให้ครับ กลับมาผมไม่ยอมครับ แกก็ยืนยันว่าจะให้ตังค์เหมือนเดิมครับ ไม่ยอมเอาฟรีครับ โอเคครับก็ ถือว่าช่วยยายไปครับแกให้มาห้าสิบบาทนะเมื่อกี้ เดี๋ยวผมหาปลาต่อครับหาผลงานกันต่อ หมายเมื่อกลางวันนะครับ ค่ำแล้วลองดู สี่สิบบาท ประมาณสองตัว ไป ครับก็วันนี้ จบทริปครับ ตีแถวบ้านครับวันนี้ตีปลาช่อนข้างทาง ก็มืดแล้วตอน ไม่ได้เปิดคลิปไปเลยครับ มา ทั้งเปิดทั้งปิดคลิปเลยครับตอนนี้ ค่ำแล้วเดี๋ยว จะขอตัวกลับบ้านก่อนครับ ฝากนะนะ เพื่อนๆพี่ๆครับช่วยติดตามช่อง ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามผลงานกันต่อไปครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ